ความสำเร็จของหัวเว่ยคือชัยชนะของนวัตกรรมแต่ไฟตะวันตกกำลังมอดลงขณะที่ตะวันออกยังส่องแสงสว่างอยู่ ท่านผู้ชมครับถ้าเราพูดถึงความก้าวหน้าเนี่ยเราพูดถึง DeepSeek เราพูดถึงโน่นพูดถึงเราไม่พูดถึงหัวเว่ยไม่ได้เลยหัวเว่ยกำลังสร้างนวัตกรรม หกจี แล้วเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกผมท่านผู้ชมครับผมจะเอาคำพูดของนางเมิ่งหว่านโจวประธานเจ้าที่บริหารการเงินและลูกสาวของเหรินเจิ้งเฟยผู้ก่อตั้ง ซี อี โอ ของหัวเว่ยหลายปีก่อนเธอถูกจับเป็นตัวประกันที่แคนาดาในสงครามเทคโนโลยีระหว่างจีนกับอเมริกาเธอส่งสารอวยพรปีใหม่เผยแพร่ในหมู่พนักงานบริษัทที่เซินเจิ้นในวันสิ้นปีที่ผ่านมานี้ต้อนรับปีใหม่เมิ่งหว่านโจวพูดอย่างนี้ครับนี่คำพูดของเธอในช่วงหกปีที่ผ่านมาหัวเว่ยต้องเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความมืดมนความไม่แน่นอนและความพ่ายแพ้นับไม่ถ้วน แต่ก็ได้พบกับปาฏิหาริย์ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้กลายเป็นไปได้เมิ่งหว่านโจเน้นย้ำถึงความสำเร็จของหัวเว่ยในด้านการพัฒนาชิปปัญญาประดิษฐ์และปฏิบัติการ Harmony โอ เอส Harmony โอ เอส ซึ่งกำลังแข่งขันกับระบบ Android และ iOS ของ Apple ถือว่าเป็นความสำเร็จที่สำคัญที่สุดในปี สองพันหกสิบเจ็ด สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมากับหัวเว่ยสะท้อนไปยังคู่ปรับของจีนคืออเมริกาที่ควรเรียนรู้บทเรียนความล้มเหลวในการพยายามล้มหัวเว่ยที่มีทัศนคติที่จะเจริญเติบโตอันแข็งแกร่งทั้งยังมีความมุ่งมั่นและกล้าหาญสร้างศักยภาพสู่ความเป็นผู้นำ หกจี ที่น่าตกตะลึงและแทบเป็นไปไม่ได้โดยหัวเว่ยจะเป็นบริษัทแรกในโลกนี้ที่นำ หกจี มาใช้ในเชิงพาณิชย์จะทำให้จีนเป็นผู้นำเทคโนโลยีเครือข่ายยุคใหม่ซึ่งกำลังจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งแรกในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายที่ปฏิวัติเครือข่ายด้วยเทคโนโลยี หกจี ที่เชื่อมต่อโลกดิจิทัลในแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนด้วยการรวมโลกทางกายภาพกับโลกไซเบอร์เข้าด้วยกันอย่างชาญชาญฉลาดและไร้รอยต่อ ท่านผู้ชมครับเหมือนเดิมประเด็น หกจี นั้น พูดมาแล้วในรายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่ สองร้อยสิบสาม ออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกือบ สอง ปีแล้ว ผมวิเคราะห์ว่าเรื่อง Super Network หกจี อนาคตโลกในมือจีนไว้ว่าจีนเตรียมเป็นชาติแรกที่ได้เปิดใช้ Super Network หกจี เพื่อการพาณิชย์ หลังจากที่หัวเว่ยเร่งวิจัยคาดพร้อมในปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ขณะที่รัฐบาลจีนได้อนุมัติใช้คลื่นความถี่ หก กิกะเฮิรตซ์เพื่อรองรับไว้แล้ว และจะปฏิวัติเทคโนโลยีการสื่อสารอีกขั้น เพราะ หก จี ท่านผู้ชมรู้ว่า หก จี มีความเร็วกว่า ห้า จี ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ถึง ร้อย เท่า ท่านผู้ชม หนึ่งร้อย เท่า ทำให้หัวเว่ยเป็นผู้นำการพัฒนา หก จี ทิ้งห่างประเทศตะวันตกอย่างยุโรปอเมริกาและญี่ปุ่น หัวเว่ยมีสิทธิบัตรทาง หก จี มากที่สุดในโลก หก จี จะเป็นโครงข่ายอัจฉริยะที่รวมการสื่อสาร การตรวจจับ การประมวลผลเข้าด้วยกัน เปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของโลก และท่านผู้ชมรู้มาวันนี้เนี่ย หัวเว่ยประกาศว่าระบบการสื่อสารแบบ หก จี ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์ กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ย ถ้าให้ท่านกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม จะมีการเปิดใช้เชิงพาณิชย์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อีก ห้า ปีข้างหน้าเป็นต้นไป อีก ห้า ปีเอง เร็วมากเพื่อเชื่อมต่อทุกคนและเชื่อมต่อทุกสิ่ง ชีวิตประจำวันของพวกเราจะเปลี่ยนไปโดย หก จี ของหัวเว่ย ซึ่งได้รวมการสื่อสารภาคพื้นดินและอวกาศดาวเทียมเข้าด้วยกัน นำไปใช้ในอุปกรณ์อย่างเช่น ไอ โอ ที Internet of Things ใช้ในอุตสาหกรรมการขับขี่ยานยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ โรงงานที่เป็น Smart Factory และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ท่านผู้ชมครับ เครือข่าย หก จี จะมีความสมบูรณ์แบบในการสื่อสารได้ทั้งอวกาศ พื้นดินและทะเล โดยที่จะมีความเร็วข้อมูลมากกว่าเครือข่าย ห้า จี ถึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เท่า เป็นความเร็วปานสายฟ้าแลบ ใช้พลังงานน้อยกว่าแบตเตอรี่น้อยกว่า ห้า จี ถึง สิบ เท่า การสื่อสารระบบ หก จี นั้นจะช่วยกระตุ้นการเติบโตและความสามารถในระดับโลก ช่วยทำให้เกิดธุรกิจใหม่รวมถึงเปลี่ยนแปลงแง่มุมการใช้ชีวิตหลายอย่างในสังคมให้มีความอัจฉริยะมากขึ้น เช่นอะไรมั่งอะ เช่นระบบ Harmony โอ เอส Next ที่หัวเว่ยใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในการพัฒนาระบบปฏิบัติการขณะที่บริษัทอื่นใช้เวลาถึง สิบ ปี ล่าสุดฟีเจอร์ใหม่มือถือหัวเว่ยคือ เอ ไอ Gesture Sharing ในระบบปฏิบัติและแชร์ไฟล์ไปมาโดยใช้ท่าทาง โยนไฟล์ข้อมูลหรือภาพจากมือถือไปอุปกรณ์อื่นๆ โดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจออย่างน่าทึ่ง คำถามที่น่าสนใจคือ หัวเว่ยเร่งพัฒนา หก จี อย่างก้าวกระโดดนั้น หก จี จะมีความสำคัญกับชีวิตพวกเราในอนาคตมากขนาดนั้นในเรื่องไหนและในมิติใดบ้าง นายเหรินเจิ้งเฟยผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของหัวเว่ยบอกกับพนักงานเกี่ยวกับวิสัยทัศน์และเป้าหมายว่าหัวเว่ยทาบทามคนเก่งที่มีความสามารถทางเทคโนโลยีจากทั่วทุกมุมโลกมายังจีน เพื่อจะเป็นผู้นำในด้าน หก จี และเพื่อครองมาตรฐานระดับโลก เขาบอกว่าเมื่อเราตั้งเป้าที่จะพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและเป็นผู้นำในโลกเราจะต้องไม่ถูกจำกัดด้วยมาตรฐานและต้องกล้าจะบุกเบิกเส้นทางของเราเองกำหนดมาตรฐานและดึงดูดคนอื่นๆให้มาเชื่อมต่อกับเราเหรินเจิ้งเฟยพูดดังนั้นครับประเด็นครับท่านผู้ชมครับประเทศจีนครองสิทธิบัตรเทคโนโลยี หกจี มากที่สุดในโลกนะระบุมาว่าประเทศจีนครองสิทธิบัตรถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ฉบับประมาณ ห้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมรู้ไหมยอดรวมทั่วโลกจดสิทธิบัตรมีเกินกว่า สามหมื่นแปดพัน สิทธิบัตรแต่จีน หกจี สิทธิบัตรของจีนมีถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ตัวเลขดังกล่าวพิสูจน์เห็นถึงความรุนแรงสงคราม หกจี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ความสำเร็จของหัวเว่ยคือชัยชนะของนวัตกรรมหรือเป็นจุดเปลี่ยนในการต่อสู้กับมหาอำนาจอเมริกาและชาติตะวันตกที่ตั้งใจบดขยี้ให้จมดินแต่ไฟตะวันตกกำลังมอดลงขณะที่ตะวันออกยังส่องแสงสว่างอยู่เพราะขนาดความสำเร็จของหัวเว่ยนั้นเกินกว่าที่โลกตะวันตกจะได้คาดคิดทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมครับก่อนอื่นควรทำความเข้าใจก่อนว่าตอนนี้ ห้าจี เริ่มต้นปฏิวัติอุตสาหกรรมต่างๆด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นเป็น ห้าจุดห้าจี ก่อนและเชื่อมต่อเครือข่ายที่มากขึ้นแน่นอนที่สุดครับ ห้าจี เร็วแต่ หกจี จะเร็วมากกว่าตั้งไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าท่านผู้ชมลองนึกเวลาการลดเวลาแฝงของ ห้าจี ที่เป็นหน่วยมิลลิวิมิลลิวินาทีมาเป็นระดับไมโครวินาทีหรือแทบจะเป็นศูนย์หมายความว่าความเร็วจะเพิ่มถึงพันเท่าแต่เหนือกว่าความเร็วคือ หกจี เป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ประสาน เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์เข้ากับเครือข่าย หกจี โดยตรงช่วยให้สามารถวิเคราะห์และตัดสินใจได้ทันทีอย่างไม่เคยมีมาก่อนและทำงานอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ดังนั้นท่านผู้ชมครับหุ่นยนต์สามารถทำงานและเล่นกับมนุษย์ได้อย่างกลมกลืนแต่โลกยังไม่พร้อมเมื่อหัวเว่ยเปิดความก้าวหน้า หกจี ในขณะที่คนอื่นๆยังยุ่งวุ่นวายกับการวิจัยพัฒนาทดลองปรับแต่งต้นแบบหรือการศึกษาความเป็นไปได้แต่หัวเว่ยกลับประกาศความก้าวหน้าที่เร่งตำแหน่งของพวกเขาในฐานะผู้นำ หกจี ในการสร้างเครือข่ายของโลกยุคใหม่ไปเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมลองนึกภาพว่าในขณะที่โลกกำลังถกเถียงกันเรื่องการสร้างรถยนต์บินได้แต่หัวเว่ยก้าวล้ำอีกขั้นเพิ่งเปิดตัวต้นแบบยานอวกาศที่มีฟังก์ชันครบครันความก้าวหน้าพวกเขานั้นล้ำหน้าไปหลายปีโดยเน้นที่ solution ของการเชื่อมต่อระดับสูงซึ่งอยู่เหนือขีดจำกัดทางเทคโนโลยีในปัจจุบันมากแม้ว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญในชุมชนเทคโนโลยีบางรายปฏิเสธการพัฒนาเทคโนโลยี หกจี อย่างรวดเร็วของหัวเว่ย แล้วอ้างเหมือนเดิมว่าเป็นไปไม่ได้และต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีกหนึ่งทศวรรษอีกสิบปีกว่าจะมีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมนี้แต่หัวเว่ยได้ทำให้ดูด้วยการส่งมอบโครงสร้างที่มีฟังก์ชันการทำงานที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างจินตนาการในนิยายวิทยาศาสตร์กับโลกแห่งความเป็นจริงเรียบร้อยไปแล้วเพราะหัวเว่ยซุ่มวิจัยและพัฒนาและทดลองเรื่องเทคโนโลยี หกจี มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว แปด ปีที่แล้วท่านผู้ชมก่อนทั่วโลกจะมีการเปิดตัวเครือข่าย ห้าจี ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซะอีก